ทรายแค่กำมือเดียวเจ้าจะทำอะไรได้กัน ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าทรายจะเอามารักษาโรคได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงโรคตาเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ก็อย่าพูด ไม่มีใครถือว่าเจ้าเป็นใบ้สักหน่อย เจ้าว่าอะไรนะ ไอ้หัวงอนนั่นมานี่มาช่วยสูบลมเตา ใช้ใครอยู่กันแน่อยากจะตายหรือไง ก็ ข้าเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ในเมื่อเจ้าลงมือทำข้าก็จะรอดูจนถึงที่สุดแล้วค่อยตัดสิน นี่คือกี่นิ้ว 3 ไม่สิ 2 นิ้ว แปลผงเหล็กไหมข้าหน่อย ต้องเป็นผงเหล็กที่ร่อนจนละเอียดที่สุด งั้นเริ่มทำที่อุณหภูมิ 1,200 องศาก่อนแล้วกัน ผงเหล็กงั้นเหรอ อะไรกันสว่างจ้าอะไรแบบนี้ อย่ามั่วซั่วนะ คุณหนูอย่าเข้าไปใกล้ ระวังไอ้หมอนี่จะเล่นงานลับ จากนี้ไปจะยิ่งใช้เวลามากขึ้น ทุกคนประหยัดแรงไว้หน่อย อดทนรออย่างใจเย็นก็พอ 3 ชั่วยามต่อมา ตื่นได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว หือ อะไรเสร็จงั้นเหรอ เอ้า จับนี่ไว้ วางไว้ตรงตาขวา ลองดูสิ มองเห็นชัดหรือเปล่า พวกเราตั้งหลายคนนั่งเสียเวลาเป็นเพื่อนเจ้าตั้ง3ชั่วยาม สุดท้ายเจ้าก็ทำได้แค่หยกปลอมชิ้นหนึ่งเนี่ยนะ แล้วพวกเราเล่นอยู่หรือไง เอาไปวางไว้หน้าตาขวา วางตรงนี้มันจะเห็นอะไรได้ยังไงกัน ตายแล้วไสยเวท มันใช้ไสยเวท ข้าตาบอดแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลย ไสยเวท พูดมาเจ้ามันเป็นคนอะไรกันแน่ มาคิดร้ายกับคุณหนูของพวกเราหรือไม่ ผู้อยู่เบื้องหลังคือใครกัน ถ้าเจ้าไม่พูดข้าจะเฉือนเนื้อบนร่างของเจ้าทีละมีด ข้าทำให้เจ้าอยากจะตายแต่ตายไม่ได้ อย่าบีบไปข้าต้องลงมือ รู้สึกเป็นไงบ้าง ข้ามองเห็นพวกเจ้าได้ชัดแล้ว เจ้านี่คือต้าจวงนี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าดันไปหาลูกน้องหน้าตาน่าเกลียดได้ถึงขนาดนี้ได้ยังไงกัน ทางใต้ล่านี้จะมีใครอัปลักษณ์ยิ่งกว่าเจ้าอีกไหม ฮ่าฮ่าฮ่า อืออือ โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บ เจ้าคือเอ้อจวง ที่แท้ก็มีคนที่อัปลักษณ์ยิ่งกว่าเจ้าต้าจวงจริงๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่คือหวังไฉ ส่วนเจ้า เจ้านี่สุดยอดจริงๆ ข้าแทบไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนเจ้ายังไงดี งั้นก็ยกตัวให้เจ้าไปเลยแล้วกัน โอ้ย นี่พวกเจ้าคือว่า ท่านรักษาอาการตาของคุณหนูให้หาย ก็เท่ากับเป็นผู้มีพระคุณใหญ่หลวงของตระกูลจูกัดของพวกเรา พวกเราสองพี่น้องตาถั่วมองคนไม่ออกล่วงเกินท่านไปมาก ขอให้ผู้มีพระคุณลงโทษด้วยเถิด เชี่ยเอ๋ยเหมือนจะมีอะไรที่ไม่ธรรมดาปะปนเข้ามาด้วยนะเนี่ย เรื่องลงโทษก็ไม่จำเป็นหรอก แค่ยกมือช่วยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจ นี่เจ้าปฏิบัติกับคนสนิทของตัวเองแบบนี้งั้นเหรอ พูดขึ้นมาแล้วข้าก็มีเรื่องหนึ่งที่ต้องให้พวกเจ้าช่วยจริงๆ ฮ่าฮ่าสาวน้อยหน้าตาใสซื่อแบบนี้ข้าทิ้งไปก็น่าเสียดายให้ข้าได้สุขุมเสียก่อนดีกว่า อย่ามั่วซั่วนะคุณหนูของเจ้าพูดไว้แล้วถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากนางห้ามแตะต้องข้าเด็ดขาด ใครจะไปฟังยายบ้านั่นกันตั้ง3ชั่วยามไปแล้วผัวโง่ๆของเจ้าคงถูกนางสับเป็นชิ้นๆเอาไปโยนให้หมากินหมดแล้วล่ะ ช่วยด้วย อาซึน่า คุณหนูท่านมาได้ทันเวลาพอดีเลยขอรับจะให้จัดการสุนัขชายหญิงคู่นี้ไปพร้อมกันเลยไหมขอรับ เป็นยังไงบ้าง เป่ยเฉิงพวกเราจะยังมีชีวิตรอดออกไปได้ไหมข้ากลัว คุณหนูติดอยู่ใต้หุบเขานี่มาเกือบครึ่งปีแล้วไอ้สายลับผู้ชายนี่ข้าก็ฆ่าไปเถอะส่วนผู้หญิงคนนี้ยกให้ข้าได้ระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน ไอ้เด็กเมื่อกี้เจ้ากล้าดียังไงมาพูดจาเสียมารยาทกับผู้มีพระคุณของพวกเรา เฮ้ผู้มีพระคุณอะไร ข้า โจกัดลิงหลงอบรมบ่าวไม่ดีทำให้พี่สาวตกใจแล้วขอลิงหลงคำนับขออภัยหนึ่งครั้ง วางใจเถิดมีข้าอยู่จะไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้เด็ดขาด